เป็นลูกน้องที่ดีโดยการช่วย มาเดี๋ยวผมจับรถไว้ให้ เดี๋ยวรถมันไหล โอ้ยอ๋อผมจับรถให้ เออเนี่ยเดี๋ยวรถมันอย่าเดี๋ยวรถมันไหล เออเอ้ยก้อนสุดท้ายผมช่วยป่ะ เออไม่ต้องละนะผมมาแล้วครับ มาพี่เผือก มา นี่ ผมหยิบให้สดๆเลย อ่ะ นั่นแหละ เออ เออ กินเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ พี่เลี้ยงกำลังยุ่งกับทางนู้นอยู่ แป๊บหนึ่งนะ เอาอีกไหมเอาอีกไหมเออ เอาอีกเนาะ เออ เฮ้ย เสียดายของ เสียดาย เสียดาย มาพี่เผือกสดๆเลย อ่า กินครับ กินกินกินโอเค ดีมากครับ กินไหมน่าเดี๋ยวผมเอาสดๆให้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมปาดให้ดูเลย เออ เดี๋ยวผมจะแล่ให้ดูเลยนะครับ นะ ชมไปขวัญตาเป็นแบบเออซาซิมิเข้าใจไหม โอ้ย หนัก โอเค เราต้องแล่ส่วนหัวก่อน อืม โอเค อ้าวร่วงอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ส่วนนี้เรายังทำประโยชน์ได้ พี่เผือก นี่แล่มาสดๆเลย เออ กิน กิน เออ กินนะ กินนะ โอเค พี่ยักษ์อะค่อยๆกิน เออ ไม่มุมมาม ไอ้พวกเนี้ยนะมีติดเล่นแล้วเราอะติดเล่นแล้ว เออ ติดเล่นแล้ว อืม อ่า คุณแม่นี่อีกตัวนะครับ ติดเล่นอีกแล้ว ดูดิ มันอยู่บนหัวเนี่ยเต็มเลย เออ นี่ ว้าย พี่เผือก เต็มหัวเลยพี่เผือก เนื่องจากเราห่างหายจากการล้างคอกมานาน เดี๋ยวผมจะล้างให้นะครับ คอกอะปิดล็อกเรียบร้อย อะไรล่ะ วันนี้พวกพี่ต้องอาบน้ำนะครับ เข้าใจไหม นะ ไม่สายยางมันอยู่ลึกจังวะฮะ ขาไม่ถึงเนี่ยฮะ แล้วใครไม่เหล็กมาวางไว้ โอ้ย เหล็กมันก็อยู่เป็นร้อยเป็นปีแล้ว ผมก็บ่นทุกวันแหละ มานี่มาโคอาบน้ำไหมครับ อาบน้ำไหมครับ อาบน้ำไหมครับ เรื่องของพี่เหอะ กฎในการอาบน้ำห้ามเหยียบสายยางผมนะครับ เข้าใจไหมพี่เผือก ดีมากครับ หลบครับ หลบครับ ครับไม่อยากอาบก็หลบไปครับ ใครมันดึงสายยางผม พี่ทุย ปล่อยสายยาง ปล่อยสายยางผมหน่อยครับ พี่ทุยครับ ดีมากครับ ไป ไปตรงนู้นให้หมดเลยครับ ดีมากครับ ใครเหยียบสายยางอีกแล้ว พี่ทุยบอกเขาหน่อยดิว่าอย่าเหยียบสายยางเข้าใจไหมใครเหยียบสายยางผม ใคร พี่อย่าเหยียบสายยางผมครับ โอ้ย เพิ่งบอกกดไปไอ้ เหยียบอีกแล้วไอ้ อย่าเหยียบสายยาง ใคร โอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบสายยางผมครับ โอ้ย อย่าเหยียบสายยาง ปล่อย ปล่อยสายยางผม เอ้ย ปล่อยสายยาง โอ้ย เฮ้ย มองอะไรล่ะ พี่เอาขาจุ่มน้ำเอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา พี่เอาขาจุ่มน้ำไม่ได้นะครับ ขึ้นมา please โอ้ย อ่างมันเล็กไปได้ไงขึ้นไม่ได้ โอ้โอ้โห ล้างหน้าด้วย อือหือ อ่ะ สบายยังอ่ะ ฮะ โอ้ย พี่เอา <laughs>